สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับขอบพระคุณมากครับที่มาฟังคำสอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องมีหัวใจเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดที่ตรัสในหนังสือสดุดีบทที่สี่สิบข้อแปดบอกว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ยินดีทำตามน้ำพระทัยของพระองค์และพระบัญญัติของพระองค์ ก็อยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ผมเชื่อว่าวันนี้พระเจ้าจะทรงตรัสเข้าไปในจิตใจของพี่น้องและพี่น้องจะเข้าใจความลี้ลับของสวรรค์นะครับ ขอพระเจ้าตรัสกับพี่น้องผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับขอบคุณครับ
พี่น้องได้รับผลประโยชน์ไหมครับที่เรียนสิ่งเหล่านี้ข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆจุดเล็กจุดน้อยเหล่านี้ผมคิดว่าบางทีเราไม่เห็นนะเราทำเราไม่เข้าใจแล้วเธอทำให้คริสตจักรไม่ขยายสักทีแล้วมีปัญหาคนท้อใจกันเยอะสบก็ท้อใจด้วยนะครับผมว่าจุดเล็กๆเล็กๆน้อยๆพวกนี้จะแก้ปัญหาในในการสร้างงานของพระเจ้า อันสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้คำแนะนำในการรับใช้นะครับ ผมจะอ่านในหนังสือโรมบทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อห้า ทุกคน ต้องยอมตนเชื่อฟัง ผู้มีอำนาจปกครอง เพราะไม่มีผู้ใดมีอำนาจเว้นแต่พระเจ้าได้ทรงสถาปนา ผู้มีอำนาจต่างๆที่มีอยู่ล้วนได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้า ฉะนั้น ผู้ที่กบฏต่อผู้มีอำนาจก็กำลังกบฏต่อผู้ที่พระเจ้าได้ทรงสถาปนา และผู้ที่ทำเช่นนั้นจะนำโทษมาสู่ตนเอง เพราะว่าผู้ปกครองบ้านเมืองนั้นไม่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำถูก แต่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำผิด ผู้มีอำนาจใช่ไหม ถ้าเช่นนั้นก็จงทำสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเขาจะชมเชยท่าน เพราะเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเพื่อประโยชน์สุขของท่าน แต่ถ้าท่านทำผิดก็จงกลัวเถิดเพราะเขาไม่ได้ถือดาบไว้เฉยๆเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เป็นตัวแทนของพระพิโรธที่จะนำการลงโทษมาสู่ผู้กระทำผิด ฉะนั้นเราจึงต้องยอมเชื่อฟังผู้มีอำนาจไม่เพียงเพราะกลัวการลงโทษแต่เพราะเห็นแก่จิตสำนึกด้วย ฮีบรูบทที่สิบสามข้อสิบเจ็ด ท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังและยอมอยู่ใต้บังคับบัญชาผู้นำของท่าน ซึ่งเฝ้าดูแลท่านในฐานะเป็นผู้ที่ต้องรายงาน จงเชื่อฟังเขาเพื่อเขาจะทำหน้าที่ด้วยความชื่นใจไม่ใช่จำใจรับภาระซึ่งไม่เป็นประโยชน์อันใดแก่ท่าน หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบสอง สิบสาม พี่น้องทั้งหลายเราขอร้องท่านให้นับถือคนที่ทำงานอยู่ท่ามกลางพวกท่านและปกครองท่านและตักเตือนท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงเคารพและรักเขาให้มาก เพราะงานที่เขาได้ทำ จงอยู่อย่างสงบสุขด้วยกัน สรุปข้อพระคัมภีร์สามตอนนี้ อยากหนุนใจ ให้เราตัดสินใจดีไหมครับว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ฐานะใดในศาสนจักร ไม่ว่าเราจะเป็นสบ หรือเราจะเป็นผู้ติดตามผู้รับใช้หัวหน้ากลุ่มสามัคคีธรรมหัวหน้า นมัสการ คนดีดเปียโน สอนพระคัมภีร์วันอาทิตย์ ลวีวารศึกษา ผู้นำอาวุ อนุชนอะไรก็ตามคนทำคอมพิวเตอร์ในโบสถ์ ให้เราตัดสินใจอย่างนี้ดีไหมครับ เราเชื่อว่าผู้นำ ที่พระเจ้า วางไว้อยู่เหนือเราเนี่ย ถูกแต่งตั้งโดยพระเจ้า เขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ผมพูดถึงผู้นำรัฐบาลด้วยผู้นำ ที่ทำงานของเรา manager ของเรา manager ภาษาไทยว่าอะไรครับ ผู้จัดการของเรา หรือว่า ผู้นำที่โรงเรียนครูใหญ่อะไรก็ตาม ผู้นำเหล่านี้ถูกตั้งตั้งโดยพระเจ้า ถ้าเราให้เกียรติพระเจ้าเราก็ให้เกียรติเขา ผมอยากจะหนุนใจว่าอยากให้เรามีวัฒนธรรมแบบนี้ในการรับใช้ ว่าเราจะให้เกียรติ ผู้นำของเรา นะครับคริสตจักรเป็นกองทหาร ทหารต้องให้เกียรติและเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา วัฒนธรรมนี้ของสวรรค์เนี่ย ต้องถูกปฏิบัติทุกที่ ผมยกตัวอย่าง ผมไปกลุ่มสามัคคีธรรม ของพวกเด็กวัยรุ่น ในฐานะผู้ที่ไปเยี่ยมเขา ผมยังต้องเชื่อฟังหัวหน้า แผนกวัยรุ่นผมก็นั่งเงียบ ถ้าเขาบอกว่าร้องเพลงผมก็ร้อง ผมไม่ใช่เขาร้องเพลงอยู่ดีก็ตะโกนออกมาฉันเป็นสบ ฉันจะตะโกนแล้วตอนนี้ไม่ได้ ผมต้องยอมอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของ หัวหน้าแผนกอายุ เยาวชน ผมไปที่ไหนผมต้องให้เกียรติผู้นำที่นั่นที่จริงแล้วผมเป็นคนแต่งตั้งเขานะครับแต่ในบริบทตอนนั้นน่ะชั่วโมงนั้นน่ะเขากำลังนำที่ประชุมอยู่ ผมเป็นแค่แขกไปเยี่ยม ผมเป็นแค่คนที่ไปหนุนใจ ผมยังต้องให้เกียรติและเชื่อฟังเขา อยากให้ทุกคนมีลักษณะแบบนี้จริงๆเราต้องให้เกียรติผู้นำของเรา และเชื่อฟังเขา ผู้นำของเราอาจจะไม่เก่งเท่าเรา บางคนเนี่ยเก่งมากเลยพูดน้ำไหลไฟดับโอ้พูดพูดพูด ผู้นำเป็นคนเงียบสอนพระคัมภีร์เงียบๆยังต้องให้เกียรติ ไม่เกี่ยวกับความเก่งกาจสามารถไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าเขา พูดเก่งเท่าเราไหม ไม่เกี่ยวเลยเพราะเป็นเรื่องตำแหน่งในอาณาจักรของพระเจ้า อยากจะให้วัฒนธรรมวัฒนธรรมนี้ อยู่ในคริสตจักร ของพี่น้องทุกแห่ง ว่าต่อไปนี้ เราจะให้เกียรติผู้นำเอเมนไหมครับ เราจะให้เกียรติผู้นำในโบสถ์ เวลาผู้นำนมัสการขึ้นมานำนมัสการเราก็ฟังเขาให้เกียรติเขา แต่ขณะเดียวกันผู้นำนมัสการก็ต้องให้เกียรติสบ ถ้าสบขยับตาบอกหยุดได้แล้วก็ต้องหยุด ต้องเชื่อฟังกันเพราะเขาเป็นผู้นำใหญ่ แต่ตอนที่พระเจ้ายังไม่ได้บอกให้หยุด สบก็ต้องเชื่อฟังผู้นำนมัสการ แต่พอเปลี่ยนใส่หมวกอีกหมวกหนึ่งว่าตอนนี้จบได้แล้ว เราต้องเทศนาแล้วพอขยับตาบอกจบได้แล้ว ผู้นำนมัสการก็ต้องเชื่อฟังและให้เกียรติผู้นำ คือสบคนนั้น เห็นภาพอย่างนี้เป็น เป็นภาพฝ่ายวิญญาณที่ผมอยากจะหนุนใจให้เกิดขึ้นในคริสตจักรจริงๆนะครับ เราต้องให้เกียรติกันและกัน ให้เกียรติผู้นำในแต่ละที่ในแต่ละแผนก ฟังกันและกัน แล้วก็ยอมอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจ ถ้าผมไปเยี่ยมโบสถ์ไหน ผมก็ต้องให้เกียรติผู้นำที่นั่น ผมต้องฟังเขา นะครับ ตอนที่ผมไปสวิสผมก็ต้องให้เกียรติผู้นำที่นั่น เขาอยากจะทำอะไรผมก็ต้อง เชื่อฟังเขาจนกระทั่งเป็นถึงจุดที่ผมยืนเทศคราวนี้ก็ตาผมละเขาก็ต้องเชื่อฟังผมเพราะผมกำลังเทศอยู่ เราให้เกียรติกันและกันในแต่ละตำแหน่งในแต่ละสถานการณ์เราฟังกันและกันเราไม่มาทะเลาะกันขัดกัน นั่นเป็นหัวใจแบบพระเจ้าคือให้เกียรติผู้ที่พระเจ้าแต่งตั้ง นะครับอยากจะหนุนใจจริงๆคำแนะนำในการรับใช้อันนี้นะครับเพราะผมสังเกตว่าบางที พี่น้องคริสเตียน ไม่เข้าใจระบบนี้แล้วก็ไปโบสถ์แล้วก็ไปทะเลาะไปตีกันทะเลาะกันในโบสถ์ ฉันรู้มากกว่าเธอเธอเป็นสบใหม่มือใหม่ฉันไม่ต้องฟังเธอหรอกไม่ใช่นะก็ไม่เกี่ยวกับมือใหม่ไม่เกี่ยวกับสบใหม่เป็นเรื่องของการแต่งตั้งสถาปนาจากสวรรค์ เขาจะมือใหม่ไม่มือใหม่ไม่เกี่ยวเพราะมาจากพระเจ้า ถ้าเราให้เกียรติเขาเราให้เกียรติพระเจ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องมือใหม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องสามารถแค่ไหนเป็นเรื่องของพระเจ้ากับเรา ถ้าเรารักพระเจ้าเรารู้จักพระเจ้าเราให้เกียรติพระเจ้าเราก็จะให้เกียรติกับคนที่พระเจ้าแต่งตั้ง ไม่ว่าจะเด็กกว่าเรา รู้น้อยกว่าเราไม่ชำนาญเท่าเราเราก็ต้องให้เกียรติเขาเพราะเป็นตำแหน่ง ที่พระเจ้าใส่ให้ เราเคารพเขาเพราะเราเคารพพระเจ้า เอเมนไหมครับ ถ้าเราสร้างบรรยากาศแห่งความเคารพกันอย่างเงี้ยในโบสถ์นะครับพระวิญญาณจะเคลื่อนแรงมาก จริงๆ พระวิญญาณไม่ชอบ ที่ประชุมที่คน ดื้อด้าน ทำตามใจตัวเองและไม่ให้เกียรติผู้มีการผู้ที่มีสิทธิอำนาจในที่ประชุมพระเจ้า ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลยพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งเขาเรียกว่า divine order มีความเป็นระเบียบแบบพระเจ้า เคารพกันเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนในคริสตจักรของพระเจ้า นะครับผมอยากหนุนใจนะครับใครบอกว่าสัญญาว่าต่อไปนี้จะให้เกียรติผู้นำของเรา ให้เกียรติต่อผู้นำในที่ประชุมนั้น ไปทุกที่เราจะให้เกียรตินะครับไม่ไปแทรกไม่ไปทำให้เขา เดือดร้อนเราต้องให้เกียรติเขา ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ ทรง สอนเราที่เราจะ ให้เกียรติผู้ที่พระองค์สถาปนา ในทุกสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายที่ทำงาน รัฐบาลหรือว่าที่คริสตจักรในกลุ่มสามัคคีธรรม เราจะให้เกียรติเขาด้วยบุคลิกของเรา สายตาของเรา คำพูดของเรา น้ำเสียงของเรา การปฏิบัติตัวของเรา เราจะไม่ลบหลู่ดูหมิ่นการแต่งตั้งของพระองค์เจ้า เราจะให้เกียรติแม้แต่คนที่เด็กกว่าเราแต่เขานำอยู่คนที่รู้พระคัมภีร์น้อยกว่าเราเราก็จะให้เกียรติเขาเพราะเขากำลังนำเขาถูกแต่งตั้งโดยพระองค์ เราขอ นิสัยและการดำเนินชีวิตแบบพระคัมภีร์เหล่านี้ที่เราเรียน เข้ามาเป็นชีวิตของเรา เราขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน
ขอบพระคุณอีกครั้งครับที่ฟังคำสอนจนจบนะครับขอพระเจ้าเทพระพรพระคุณความโปรดปรานและสติปัญญาการเจิมลงสู่ชีวิตของพี่น้องมากๆนะครับและผมเชื่อว่าพี่น้องจะออกไปเกิดผลมากมายเป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้เป็นแสงสว่างและเกลือของโลกและเมื่อคนอื่นเห็นพี่น้องเขาจะบอกว่ายอดเยี่ยมสวรรค์มาตั้งอยู่เพราะคุณมาที่นี่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วพบกันในคำสอนครั้งต่อไปครับ
Shine a light in this world.